ข่าวดี ครม.ไฟเขียว โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ คาดเริ่มช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน หกห้า รวมเป็นระยะเวลา สอง เดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข่าวด่วนเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ซึ่งมติครม.มีความเห็นชอบให้เริ่มเปิดโครงการได้ในเดือนมีนาคมถึงเมษายน หกห้า นะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผย ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ โดยคาดว่าจะเริ่มโครงการในเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองห้าหกห้า เป็นระยะเวลา สอง เดือน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ รักษากำลังซื้อและทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้แถลงว่า ครม.เห็นชอบอนุมัติต่อโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่โอนเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน ปี หกห้า ซึ่งจะใช้เงินที่เหลือจากโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังจะมีการพิจารณาแนวทาง ปรับการลงทะเบียนใหม่ ส่วนวงเงินจะมีการหารืออีกครั้งว่าจะจ่ายในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือ สามพัน บาท สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะมีการใช้จริงรวม ยี่สิบหกจุดสามศูนย์ ล้านคนนะคะ โดยแบ่งใช้ครบวงเงินที่ให้ หกจุดห้า ล้านคน ส่วนอีก สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ล้านคนใช้สิทธิ์แต่ยังไม่เต็มวงเงินที่ให้ โดยรัฐบาลนะคะก็ได้มีการโอนเงินให้รวม สามพัน บาท ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงธันวาคม สองห้าหกห้า เข้าแอปเป๋าตังของประชาชนเพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่าย เสริมสภาพคล่องให้มีการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ